สวัสดีครับส.บอล ภูไท channel มื้อนี้ครับเฮาสิมารีวิว เนชั่นครับลองเบิ่งลองมารีวิวเบิ่งว่าไม่รู้ว่า เนชั่นของ 22 กับเนชั่น19มันสิเป็นอะไรเอาเฮาลองมา 22ก็เบิ่งก่อน
เดี๋ยวมาลองเบิ่งเนาะพี่เนาะมันมีหยังข้างในเนี่ย
เอา
มีหยังแน่เนาะ
โอ้ คือหลายแถววะ ยังเนี่ยล่ะเฮา
เมนูที่22
22 22
เดี๋ยวนะครับ นี่เด้อ
จัดยังดี
มันคือ มีหลายแผ่นแต่บัดนี้อีหยังเนาะบัดนี้ มีซ่อนให้พร้อมครับโอ้เขาดีขนาดได้มีซ่อนให้พร้อม ลูกอมก็มี
มันคือหยังวะ
เร็วๆแต่พี่
มันกินได้บ่แล้ว
คือหยัง โอ้เขามีซ่อนมีนี่นะครับ
อันนี้ยังนี่
ขนมหวาน
มันซื้อว่าจังได
โอ้
อ่านภาษา
อ่านบ่ โอ้ตกอังกฤษ
เอาอย่างก่อนเอา
กะ
มักอีหยังก่อน
ผมมักนี่พี่
มันยาขี่เนี่ย
บ่แม่นไอ้ผมมักนี่เด้
อันไหน
ชุด ไอ้ ชุดเขาเอิ้นว่ากินเสร็จแล้วเนี่ยมันสิมีแบบ อันนั้นเนาะ
โชว์เบิ่งเอาโชว์เบิ่ง
หมากฝรั่งครับ มันจะมีหมากฝรั่งมีนี่สิมีหมากฝรั่งแล้วก็มีกาแฟ แล้วก็น้ำตาลครับ แล้วก็นี่ก็เป็นหยังพี่ไม้ขีดแม่นบ่
อันไหน
มีไม้ขีดพร้อมเด้
อันนี้กระดาษทิชชู่
ทิชชู่แล้วก็มีไม้ขีดพร้อมครับ แกะเนาะแกะเพิ่นเบิ่งบ่
บ่กินยังก่อนเอานี่ก่อนดีกว่าเฮ้ย
มันเป็นจังไดพี่
ยังวะคือยังวะจัดตัวเฮาใส่กันไก่มา
เอา เปิดก่อน
กินให้มันเบิดเด้อ
เออโอ้
ของดีจาก US พุ่นเด้นี่สั่งตรงละ
อิหยังพี่
เฮ้ย ยังวะ
ขนมปัง ขนมปัง
เอาไหม
เดี๋ยวพี่มันก็ต้องมีอันนี้คือหยังเนี่ย
ซิมก่อนนี่มันคือหยังเนี่ย
รสชาติจังไดพี่ เป็นคือจังแป้งขนมนี่แหละ
เอาวางไปก่อนตัวนี้
อย่างเสร็จเด้อ
อ่านไหม
โอ้
อ่านในจังหน่อยก็ได้
เดี๋ยวเด้อ โอ้
ยังวะ
อ่านบ่ออกเด้อเนี่ย คือหยัง
อ่านบอกจากอ่านดอกบายเลยเนี่ย
นี่มีอีกนี่พี่มันมี3อย่าง3 อย่างกันบ่
ยังวะ เอาสอนมาเฮา
ชิมก่อน
โอ้ยน้ำผึ้งบ่นี่
บ่แม่น
แม่น แม่นบ่วะ
น้ำผึ้งบ่ ฮันนี่ตอนไหนน้ำผึ้งมันเขาเรียกว่าฮันนี่เห็นปะ เยลลี่
เยลลี่
หวานแท้ละเมนูนี่ผมว่าเนี่ย
เยลลี่แม่นบ่วะ
เยลลี่ แย่มแต่ละเอา เยลลี่
คันบ่แกก็คือสิอ่านบ่ออกเนาะ เอาอันนี้บัดนี้เฮา
เอา
อันหยังวะ เฮ้ย มันคือเป็นสิ่งแข็งๆมันบูดหรือเปล่าวะ
แท่งเอียงบ่เดี๋ยวนะผมเบิ่งเนี่ย ช็อกโกแลต
แม่นบ่
ผมว่า
ใส่มันอ่านว่าช็อกโกแลตอยู่ไส
butter
เบ้ย butter
BUTTER butter
เด้อเอาลองเบิ่ง
butter มันคือหยังนะ
นั่นนี่ล่ะมันคือปัญหา ลองเบิ่งโลดเฮา
ยังครับเงอะ ครีมบ่พี่
คือหยังวะ
ครีมสีเหลืองบ่
เออ
คือจังขี้เหล็กไหม
บักไอ้บักถั่วดินไหมแม่นบ่วะ
แม่นบ่
ลองเบิ่ง
นี่นะครับ มันจะเป็น
อือ
เหมือนถั่วเหลว มันจะมีถั่วข้างในเข้มๆมันสิเข้ากันจังไดพี่
อันใดต่อเฮาบัดนี้ เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ยจักอิหยังเป็นอิหยังนี่ อ่านก็บอกจักอ่านเป็นภาษาอังกฤษเบิดเอาเนี่ย
โอ้
โอ้ตายกูบัดนี้
<laughs> ใส่บ่มีภาษาไทยแปลเนาะ
บ้านอีพอไปอยู่ร้อยเอ็ด
โคโอ้ย
เอานี่เนาะบัดนี้เนาะลองเบิ่งเนาะ
เอาพี่ ขนมหวานนี่เดี๋ยว
เบื่อนน่ะแม่นบ่
เอาแต่ว่าผม
อุ้ย บ่แม่นได้นี่บ่แม่นได้นี่เอาลองเบิ่งอุ้ยออกแล้วเป็ดแล้วเป็ดแล้ว
เฮ้ย
แซ่บแซ่บ เนาะ
นี่ผมคือฮอดตอนเด็กไอ้นี่แหละอันนี้มันใส่กับอันนี้นี่ เยลลี่เนี่ย
ผสมกันบ่
บ่รู้
เอาลองเบิ่งส่วนกัน
มันคือจังตอนผมเป็นเด็กน้อยเอาขนมปังมาทาแยมอ่ะ
เออ อันนี้บ่เฮาบัดนี้โอ้ถุงใหญ่คือเป็นตาแซ่บแท้วะ
ผมว่าเนี่ย
อย่าบอกเถอะว่าอันนั้นน่ะ
เนื้อเป็นอาจจะเป็นเนื้อหรือเป็นไอ้ มันจะเป็นของหวานเบิดเลยบ่ได้เด้พี่
เนาะบ่แม่นดอก
ต้องมีของข้าวเด้
อย่าบอกเถอะว่าอันกินคือปลากระป๋องน่ะ
แม่นบ่
ว้าย
แม่นแท้บ่ โอ้ย บ้านเฮาเอาใส่ต้มมาม่า กินคือจังปลากระป๋องเนี่ย
ลง
รสชาติเป็นไงพี่
สิหากว่ะโว้ยเบิ่งบีบให้
ครับพี่ โอ้อันนี้ก็บีบบ่เป็นนะนี่ พอแล้วครับ
คือเอา
โอ้ โอ้
เออเอาได้อยู่ โว้ยคือสิหากอยู่บัดนี้
ใส่ปลากระป๋อง
เนาะ
แซ่บ
ใส่พริกเนาะ
แม่นต้องซอยกันคิดละพี่ ว่าเฮาสิปรุงจั่งใด
เออ
<laughs> มันนึกบ่ออกว่า ขนมปังแผ่นเดียว ลี่ถั่วบดแล้วก็ปลากระป๋อง เอิ้นปลากระป๋องซะเนาะเฮาบ่รู้จักเนาะ
แม่นอันนี้จะคิดว่าน่าสิเป็นลูกอมคือบ้านเฮาละเอออันนี้นะ
M&M เนี่ย
เออน่าสิแม่นสไตล์เดียวกันนั่นแหละแต่มันสิให้พลังงานหรือว่าหยังมันอาจสิสูงกว่าของเฮาเนาะ
แต่มัน
อันนี้เป็น เนชั่น22
ครับบ่แม่นถุงฮ้อนบ่
บ่นะ ผงยังดีได้เจ็ด
ถุงฮ้อนอันนี้เห็นบ่ ไหนเป็นนี่บ่
เป็นผงว่ะ อ๋อ พวกน้ำมันอีหยังหรือเปล่า
เกลือแร่แมนผมเคยเห็นมันเทใส่ขวดอยู่แบบเนี้ย
ลองเบิ่งมาเฮา มันต้องใส่ขวดเนาะ อันนี้เนาะ
แกนี่เหรอพี่เนาะ
น่าจะเป็นเกลือแร่หรือเปล่าหรือน้ำผลไม้หรือเปล่านี่ละน้ำเฮาก็มาแล้วล่ะ น้ำเย็นๆคือแกขี้ไล่แท้
โอ้ผมมีอะไรจะทำแล้วนี่ แกะนะครับ
แม่นบ่ล่ะ นมเบิ่งกันนะ
เกลือแร่พี่ เนี่ยนะเฮ้ยโกโก้
โอ้โกโก้ใส่อยู่บ่เฮากินอยู่บ่
บ่คือดอก
เนาะบ่คือเนาะ
มันบ่คือเกลือแร่ไหม อันเกลือแร่มันเป็นนั่น
นี่ไง
โกโก้อะไรไม่รู้ C O C O A อะไรพวกผมอ่านบอกไหม
นี่ล่ะ
อังกฤษเบิด
อันไหนอีกเฮา บ่ต้องหยังมากมายอันนี้เนี่ยคือ
ถุงฮ้อน
ถุงฮ้อน ใส่น้ำเปล่า ใส่น้ำเย็นก็ได้หรือน้ำธรรมดาก็ได้มันสิเฮ็ดให้ มันฮ้อน อันนี้คือหยังนี่ อันนี้เด้
เฮ้ย
หยังวะ
แม่นบ่อันนี้กระดาษมันกระดาษร่องแม่นบ่พี่
ตัวคือว่าเฮาตกใจด้วยกัน
แม่นบ่
แม่นบ่
นี่เด้มันสิก็จะ แม่นแหละผมว่า
เฮากินจังได๋ล่ะเฮาบัดนี้
มัน มันมีให้มาแผ่นเดียวเนาะพี่เนาะ
อันนี้เด้นี่เด้ มาทานแล้วนี่ เอาบ่เฮาเขาว่า
แกะเลย
หมากฝรั่งนี่มันหมากฝรั่งหยัง
หมากฝรั่งมันจะมีสาร
เฮ็ดให้ขี้บ่
บ่ง่วงพี่
แม่นบ่มันเขาคือบอกว่ายาถ่ายคั่นเอาลองกินเบิ่งดูตัว
เอาแกะให้เวลา2 นาทีบ่ของน้ำ อันนี้คือหมากฝรั่งนะครับมา มันจะเป็นว่าเขาคือจังเขากินเขาแล้วเนี่ย เขาก็จะยำหมากฝรั่งแบบคือจังให้ความสะอาดฟันเห็นไหม ผมเห็นเนี่ยมันยำมักยำซุ่มเนี่ยฝรั่ง แล้วก็ ไอ้ยังนี่
อันนี้ซูก้า
น้ำตาล
อันนี้เด้
โอ้อันบุดเฮ้ย
แม่นบ่ล่ะ
แกบ่
บัดดี้อันทหาร US เนาะทหารฝรั่งเนาะเขาก็เว้าภาษาเขาบ่เป็นดอกแล้วก็เว้าอาศัยว่าแอปแปลอย่างเดียว โอ้ยอ่านบ่เป็นดอกแกะโลดเฮา มันแม่นบ่ล่ะมันสารกันชื้นติ
ไปเทของในถุงนี่ คือบ่
โอ้ยน้ำตาล
น้ำตาลบ่คือยัง หึแม่นบ่ เกลือ
เกลือ
ว่าแล้ว
ซอลครับ ตอนนี้ก็คือ การรีวิวเนชั่น 22 มันก็เป็นตุกเป็นตะได้จักหน้อย แต่ว่าเดี๋ยว EP หน้าเนาะจะรีวิวเนชั่น 19กะสิให้มันดีกว่านี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อครับ เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเราจะจัดการจัดเต็มกว่านี้ครับ